จะบอกคนนี้จะได้รางวัลที่ใช่ค่ะอ่าหนึ่งหนึ่งการซื้อต่อหนึ่งสิทธิ์
เบอร์สิบสี่
คุณครูครับได้ได้
อ่าเบอร์สิบสี่คนนี้ได้เบอร์สิบสี่นะคะ
จับจับได้รางวัลอะไรครับเนี่ย
เป็น
gift set
อ่า gift set ครับ
เหรอ
หมายเลขสิบเจ็ด
อ๋อ ก็คือโชคดีปีใหม่
ครับ
ก็คือมามามาได้มามาทานกาแฟที่นี่
ใช่ครับ
แล้ว
แล้วก็สั่งสองแก้วแล้วก็มาจับแล้วก็ได้เลย
ได้เลยครับ
พี่นี่ไงคนนี้ได้ได้ ถ่ายยังอ่ะ เอาไป
ก็สั่งยัง
มาปอเขาสั่งแล้วเหรอ
เออสั่ง
ดูเขาถ่ายดู
อ่า
ค่ะ โหดวงดีจัง
โอ้ได้พัดลม จับจับ
เมื่อกี้เมื่อกี้กดทุกวันเลยค่ะอากินทุกวัน
ซื้อซื้อซื้อไปกี่แก้วครับ กินทุกวัน อ๋อ ท่านเลขา
ถือไว้ก่อนนะคะรางวัลที่สี่ บ้างแหละรางวัลใหญ่เนี่ยแหละ
เออต้องมีบ้างนะครับ
ใครได้รางวัลเนี่ยเอาวางไว้ทิ้งเลยนะ อะไรเลยอ่ะ เอาเร็วเลย
โอ้ย เสียงสาวๆบาดหัวใจนักข่าว
ลบแต่รางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะคะ
รางวัลใหญ่ยังไม่ออก
เออจับได้เรื่อยๆรางวัลใหญ่ยังไม่ออก
ได้เลยครับเนี่ย
ได้คุกกี้
เออซื้อกาแฟหนึ่งแก้ว
แต่คุณกี้ค่ะ
ไปกินคู่กันได้อะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลยก็ทิ้งแต่ว่ามีมีขนมปลอบใจอยู่นะคะ
โอ้
ไม่มีอะไรเลย
ย
เอาทิ้งดิเจ๊ให้หนูทำไมเจ๊
อันนี้ไม่ได้เบอร์
ไม่ได้เบอร์ไม่ได้เบอร์มีขนมปลอบใจ
อ๋อ อันนี้คือเราตอบแทนลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นโปรโมชั่นปีใหม่
ใช่ค่ะพี่แต่ปกติหนูจะจัดก่อนปีใหม่แต่อันนี้ว่า ไม่ช่วงนั้นไม่ว่างก็เลยได้มาจัดวันนี้
อืม ก็เลยมีแอร์ตู้เย็นมือถือพัดนวม
มีที่นอนแล้วพี่
อ๋อ
พัดลม
แล้วแล้ววันนี้ให้ให้สิทธิ์ยังไงครับ
เอ่อหนึ่งสิทธิ์ต่อเอ่อหนึ่งการซื้อต่อหนึ่งสิทธิ์ค่ะพี่
หนึ่งการซื้อต่อหนึ่ง
ใช่ก็เหมือนลูกค้าเข้ามาซื้อน้ำก็มีสิทธิ์จับรางวัลได้เลย
ก็คือไม่เลือกเลยใครใครเข้ามาก็คือ
ไม่เลือกเลยจะ ได้ค่ะจะ
วันนี้คือวันวันดีเลยเงี้ยเหรอครับ
ใช่ วันนี้วันเดียวนะคะจะซื้อขนมสิบบาทก็มีสิทธิ์จับนะคะ
วันดีวันเดียว เหรอซื้อสิบบาทก็มีสิทธิ์จับ
ได้ได้
รางวัลปลอบใจนะคะ
อันนี้รางวัลปลอบใจ
อะไรนะครับ
ค่ะ ถึงจะมีกระดาษเปล่าก็มีรางวัลปลอบใจนะคะ
อ๋อ ก็คือเมื่อกี้จับได้
จับได้กระดาษเปล่าค่ะ
ได้
ก็ได้รางวัลปลอบใจช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตไป แล้วปกติมาทานกาแฟที่นี่บ่อยไหมครับ
โอเค บ่อยค่ะ
เหรอ
บ่อยมาก
อร่อยไหมครับที่นี่
อร่อยจ้ะ
เหรอ อันนี้เขา
จ้ะทาน
จับทุกปีพี่
ให้เราหนึ่งสิทธิ์
ค่ะ
แล้วจับมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ๋อ จับทุกปีค่ะ
จับทุกปีนะ
ค่ะ
แล้วปีนี้
ปีนี้ได้รางวัลปลอบใจ
ทีนี้ได้ช็อกโกแลต พี่เปิดเลยค่ะหนูหนูตื่นเต้นแทนได้ไหม
สามสิบสอง
ได้เรื่องหนึ่ง
สามสิบสองวิอ๋อเป็นแก้วฟรีอ่ะใช่อันนี้คือไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค์
เอลพี อ่ะจ่ายแล้ว
แต่จ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้วไว้กินวันหลังก็ได้ค่ะโอเคจ้ะได้
โอเค จะได้รางวัลใหญ่ เร็วเร็วเร็ว
ทำไมมันโล่งจังเลยอะ ไม่ได้อะไรเลย
ได้เลขอะไรอ่ะ
จำกันแล้ว
ฮะ
ได้ได้กี่แก้วครับได้จับรางวัล
วันนี้แก้วละหนึ่งรางวัลค่ะ
แก้วละหนึ่งรางวัล
สามแก้วแล้ววันนี้
สามแก้วแล้วเการางวัลที่หนึ่งให้ได้
เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งยังไม่ออกแล้วถ้ายังไม่หมดเดี๋ยวเย็นแม่ใหม่แล้วยังไม่หมดเนี่ยหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาจับไม่ได้เปิดเองหนูไม่กล้าเปิดให้
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีแบบ
เอารางวัล
เอาชาเอาชา
อะไรเนี่ยทำไม
ไม่มี
ไม่มีค่ะวันนี้เปล่าค่ะเอาทิ้งได้เลย
เปิดให้น้าดูดิ
ได้ไหม
อันนี้ได้อะไร
ได้เบอร์อะไรลูก
คนนั้นมาถึงล้วงเอาเลยได้พัดลมเลยอ่ะเออ
อ่าได้เบอร์
ไม่ได้
อ่ะไม่มี
อะไรไม่ได้อะไร ได้ลูกอม
วันนี้จะได้รางวัลที่นอนหรือเปล่านะ
เบอร์แปด
เบอร์แปด
แต่ได้นี้ค่ะ
เออ
ควรให้ได้รางวัล
ดีใจไหมลูกได้ของขวัญ ดีใจไหม ดีใจ